เรียนบ้างไม่เรียนบ้างตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้าง สุดท้ายน้องจะจบ แต่ปัญหาของพวกน้องๆส่วนใหญ่คืออะไรรู้ไหมครับ ถ้าน้องไม่โอเค น้องต้องลาออก ถ้าน้องใจไม่ถึงพอนั้นน้อง drop ไปก่อน แล้วน้องไปใช้ชีวิตของน้องสักปีหนึ่งครับผม แล้วน้องก็ใช้ชีวิตแบบ เรื่อยๆไปเปื่อยไปเรื่อยๆ แล้วน้องก็จะมีความคิดที่ว่า ไม่ลาออก เพราะว่าอะไรรู้ไหม อย่างน้อยอ่ะ เรียนไปจบม หก ก็มีวุฒิม หก ผมบอกคุณเลยนะครับผม ถ้าคุณจบม หก กับคะแนนที่กระจอกขนาดนั้นน่ะ แม่งไม่ต่างกับคนไม่มีการศึกษาน้อง เพราะมันใช้อะไรไม่ได้เลย น้องต้องโฟกัสให้เป็นสามสิ่งนี้น้องคุมได้ จะชัดเจนกับชีวิตน้องมาก คือความคิดครับผมแต่เท่าที่พี่จำได้เหมือนพี่ไม่เคยมานั่งฟัง แล้วมีวิทยากรข้างนอก ที่โรงเรียนเขาเป็นห่วง แล้วก็เชิญมาบรรยายให้กับพวกน้องฟังแบบนี้ ไม่ใช่คุณครูในโรงเรียนน้องไม่เก่งนะครับผม แต่พี่คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาใกล้ชิดกับพวกน้องเกินไป จนกระทั่งทำให้พวกน้องฟังเขายากนิดนึงครับผม สิ่งที่พวกน้องควรจะต้องรู้ คืออะไรที่ไม่อนุญาตให้น้องฝันได้หรือคิดได้ครับผมไหนน้องลองเขียนดูว่าในเทอมนี้ น้องจะใช้ชีวิตกันยังไง ในแบบที่ว่าน้องจะได้เกรดสี่ทุกวิชา พี่คิดว่าพวกน้องเขียนกันได้นะ พี่ถามตรงๆนะ ถ้าน้องเลือกได้ ใครอยากได้เกรดสี่ทุกวิชาบ้าง เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกมือ ตารางนั้นพวกน้องทุกคนพี่มั่นใจว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้องเขียนกันได้ครับผม แต่น้องรู้ดีเลยว่า นอกจากรู้ดีนะ รู้ทุกอย่างด้วย ยกเว้นสิ่งเดียวที่น้องไม่รู้ครับผม คือความเป็นไปได้ น้องไม่รู้สิ่งนั้น